ก็คุณถามผมผมก็นั่นแหละมีความสุขแหละได้อยู่กับคุณน่ะ มีความสุขมากๆแหละ
ผมถามคุณตอนไหนเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ไง
เพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
เออมันฟังสบายหูดีว่ะ เดี๋ยว กลับห้องร้องให้เพื่อนฟังหน่อยนะ
เอ้ย
แล้วกลับห้องร้องให้เราฟังหน่อยนะ
เอ้ยชอบฟังเพลงแบบนี้เหรอ
เรา เรามีศักดิ์เป็นเพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราไปฟังอยู่บ้านเธอนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มานอนอย่างนี้ไอ้นก
อืม
กลับบ้านไอ้
หยัง
กลับบ้าน
โอ้ย
กลับบ้านเว้ย
กูนอนบ้านหมู่กูแหม
หมู่ใส่เขาให้นอนอยู่อะ
ไห้
ครับ
เมื่อแม่
นั่น
ทาโดนแล้ว
นอนบ้านหมู่กูแหม
เขามากลับเขามาให้อยู่
เมื่อไหร่แล้ว
เอ้า
ฟังดูเอาไปดู
ไปเมื่อไหร่แล้ว
ปุ่นเขาอะไร
โอ้ย
มา
ไปไปเข้าไป
เอ้า กูนอนบ้านหมู่กูแหม
บ่บ่จะไป
มามามาเสื้อเสื้อเสื้อ
มา
ครับ